ในโลกออนไลน์ก็แล้วกันนะครับเขาก็โพสต์อะไรน้องวิน
ค่ะค่ะ น้อง
อายุ 14นะฮะจะเรียกว่าน้องวินเป็นแรงบันดาลใจเรื่องของการวางแผนทางการเงิน
ใจหายอะ ค่ะ
ก็ได้นะครับเป็นอินฟลูท่านหนึ่ง
น้องวินเป็นแขกรับเชิญในรายการมนุษย์ต่างวัยนะคะคือจริงๆตอนที่เห็นครั้งแรกอะรู้สึกว่าน้องวินดูเด็กมาก
ครับ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยน้องวินเขามาเล่าให้ฟังว่าเขามีการบริหารจัดการการเงินยังไงคือเราจะไม่ค่อยเห็นเด็กในการที่จะพูดถึงเรื่องการเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องวินเนี่ยอายุ14แล้วนะคะเพียงแต่แค่ว่าน้องวินสู้กับเรื่องของมะเร็งมาตั้งแต่3ขวบ
ครับ ก็เป็นมะเร็งปอดนะครับตั้งแต่เด็กเลยนะครับแต่ก็ต่อสู้มาด้วยทัศนะเชิงบวกนะครับถ้าเราได้เห็นวิธีการพูด
ค่ะ อืม
ไม่ใช่แค่ลีลานะฮะ
ค่ะ
แต่เนื้อหาการพูดในการแยกแยะต่างๆเขาผมว่าเขามี
จริง
logic ที่ดีอะ
ใช่ค่ะ
เลยและทัศนคติที่ดีต่อข้อจำกัดของตัวเองในการที่เรามองว่าหลายครั้งนะฮะในชีวิตเราเรายังเผลอเลยที่จะลืมมองว่าสุขภาพที่ดีและร่างกายที่ดีของเราเป็นต้นทุนที่ยิ่งใหญ่มากและเราลืมคิดว่าต้นทุนนี้มันมีวันหมดนะฮะ
ใช่ค่ะประโยค ซึ่งประโยคนั้นนะเป็นประโยคที่แบบว่าโอ้โหมันจึกหัวใจมากเลยนะคะเพราะว่าคนอื่นมีต้นทุนคือสุขภาพแต่น้องเองบอกว่าต้นทุนสุขภาพน้องไม่มี
อืม อืม
ทำประกันก็ไม่ได้เพราะว่าน้องป่วยสิ่งเดียวที่ทำได้และสามารถที่จะช่วยเหลือการรักษาพยาบาลช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลให้กับครอบครัวบ้างก็คือต้องเริ่มต้นให้เร็วในการทำธุรกิจคือน้องใช้คำว่าทำธุรกิจมันอาจจะดูแบบว่ายิ่งใหญ่ไปแต่น้องคือหาเงินนั่นแหละขายของที่โรงเรียนหรืออะไรก็ตามที่สามารถจะได้เงินก้อนนี้มาวางแผนการจัดการการเงินยังไงเพื่อที่จะทำให้อย่างน้อยที่สุดสามารถช่วย
อืม อืมอืม
support ค่าใช้จ่ายที่พ่อแม่ต้องจ่ายตังค์เพราะว่าผู้ป่วยมะเร็งค่ารักษาพยาบาลไม่ใช่ถูกนะคะ
ครับ
จะเป็นเรื่องของคีโมหลังจากการที่ไปรักษาด้วยคีโมแล้วสภาวะของร่างกายและน้องก็ต่อสู้มาโดยตลอดวิธีคิดของน้องแล้วก็วิธีการพูดคุยของน้องฉะฉานมากจริงๆค่ะถึงขนาดที่แบบบางคนนั่งดูคลิปจะบอกว่าเราไม่เคยวางแผนเรื่องนี้เลย
อืม
เราละเลยด้วยซ้ำเพราะเราคิดว่าเฮ้ยชีวิตธรรมดาหาเงินได้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามทีที่ต้นทุนสุขภาพไม่มีสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นคือสุขภาพของเราทำงานได้อีกนานแค่ไหนไม่รู้แต่เงินและค่าใช้จ่ายออกจากกระเป๋าเราทุกวัน
ครับ
ค่ะ
Green Morning Show.